เสือเลยเสือเลย อ่า คนละสองห้า เออกูสามก็ได้ มาครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอนำทุกท่านเข้ามาสู่เพจตะกร้อเอกมัยนะครับ สนามตะกร้อรามอินทรานะครับ คู่นี้เป็น หนึ่งประทายนะครับต่อสามหนึ่งนะครับทีมงานป๋าโย่งเตาปูนนะครับ ยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะครับ แอดมินแอดมินเพิ่งมาถึงนะครับ อ่ะครับ สี่ต่อสามครับ เสิร์ฟมาเสิร์ฟตัดยอดครับยังอยู่ครับยกขึ้นไปยกสวยครับลูกนี้ครับโอ้โหเตะหายครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีคนรับชม สามสิบหกท่านด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจตะกร้อเอกมัยด้วยนะครับ คู่นี้เป็นหนึ่งประทายนะครับต่อสามหนึ่งครับทีมงานป๋าโย่งเตาปูนนะครับ ยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะครับสามต่อสี่ครับ สามต่อสี่ครับเสิร์ฟไปไหนครับป๋าโย่งเสิร์ฟไปสายสุดโอ้หนึ่งยังอยู่ครับยกขึ้นมายกสวยครับกระทืบเนี่ยครับโอ้โหครับเนี่ยครับ หนึ่งประทายก็ถือว่าเป็นตะกร้อเดี่ยวที่ ฝีมือใช้ได้นะครับ ชิงเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับว่าชิงเท่าไหร่ครับ เปิดครับป๋าโย่งยกขึ้นไปยกห่างครับ อุ้ยติดเกี่ยวหนึ่งประทายครับยกขึ้นไปยกโอ้โหล้นครับเอ้าโอ้โหครับเปิดไม่มีใครยกครับลูกนี้ครับ โอ้ไม่เข้าใจกันนะครับลูกนี้ครับโอ้โหครับน่าเสียดายมากๆครับลูกนี้ครับ โอ้ทีมงานเตาปูนนะครับ บางพีชัดเจนขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีแรงคำพาด้วยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจตะกร้อเอกมัยด้วยนะครับ ห้าต่อสามครับหนึ่งไทยขึ้นนำอยู่สองแต้มครับป๋าโย่งเปิดครับ ยกขึ้นไปยกห่างครับ โอ้โหครับเตะดีมากครับลูกนี้ครับ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับมาภาพชัดไม่ชัดนะครับฝากคอมเมนต์กันด้วยครับ ฝากทักทายกันด้วยนะครับ สามต่อห้าครับ เสิร์ฟไปไหนครับป๋าโย่งครับเสิร์ฟไปครับหนึ่งยังอยู่ครับยกขึ้นมาครับ โอ้โหติดเกี่ยวครับยกขึ้นไป โอ้โหนี่นะครับมาแล้วครับตามขึ้นมาติดๆนะครับ ยังตามหลัง ตะกร้อเอกมัยครับ สี่ต่อห้าครับป๋าโย่งเสิร์ฟไปหนึ่งประทายเปิดซ้ายครับยกขึ้นมาครับ โอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ห้าต่อสี่ครับขึ้นนำอยู่แต้มหนึ่งครับเสริมโป่งหลังมาครับป๋าโย่งเปิดครับ ยกขึ้นไปยกสวยครับลูกนี้ครับโอ้โหเตะดีมากครับลูกนี้ครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ ปะทักครับปะทักไปเดี๋ยว สามสองต่อสามสองรองนะครับปะทัก โอ้ติดเกี่ยวครับยกขึ้นไปครับยกสวยครับเป็นแต้มเลยเปล่าครับโอ้โหนี่ครับ โอ้ครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับทีมงานเตาปูนนะครับ เฮ้ยเขาไม่แพ้ง่ายๆหรอกเสิร์ฟไม่กินเออเฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับดิ โจโจอย่าขยับ มันผ่ามันมั่วผ่ามันมั่ว ห้าต่อห้าครับป๋าโย่งเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟไปสายสุดโอ้ยังอยู่ครับหนึ่ง ยกขึ้นไปครับโอ้โหต้องประคองข้ามติดเกี่ยวครับเอ้าแย่งกันยกล้นครับโอ้โหครับยกขึ้นไปครับ นี่ครับต้องเล่นอาวุธหนักนะครับสำหรับหนึ่งประทายครับโอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับแต้มยังเสมอกันอยู่ที่ห้าต่อห้านะครับ โจงจ้าไปโจ จ้าไป พยายมันเสียน้ำเงินเลย ห้าต่อห้าครับหนึ่งประทายเสิร์ฟมาครับโอ้ยเข้าช่องกลางครับโอ้โหครับ โอ้พี่ตัวทำไม่ยอมเปิดนะครับลูกนี้ครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหนึ่งประทายครับ สวัสดีพี่ชยานะครับพลังช้างนะครับเขาใหญ่ชัดเจนขอบคุณมากๆครับเปิดครับ ยกขึ้นไป อุ้ยเตะหายครับลูกนี้ครับ ใครชนะเจอพลได้ครับได้ครับสนามน้องพลนะครับถ้าซ้อมกว่านี้นะครับเจอน้องพลได้นะครับ แต่น้องพลต้องเจอแอดมินก่อนนะครับที่สนามเอกมัยนะครับ ห้าต่อหกครับ ป๋าโย่ง เสิร์ฟไป สายสูตรหนึ่งประทายยังอยู่ครับยกขึ้นมา เนี่ยครับอาวุธหลักของหนึ่งประทายนะครับข้ามเขียวเป็นหลักนะครับ เซฟกำลังตัวเองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ หกต่อห้าครับเสิร์ฟมาครับเข้าช่องกลางอีกแล้วครับป๋าโย่งยังอยู่ครับยกขึ้นไปยกสวยครับป๋าโย่งเอ้าโอ้โหครับ ชัดเจนครับลูกนี้แต่ก็ลงเยอะครับ จะให้เลี้ยงข้าวนะครับ <laughs> น้องพลต้องมาเลี้ยงข้าวพี่ก่อนนะครับสนามน้องพลนะครับณัฐพลนะครับ ห้าต่อหกครับ เสิร์ฟไปโอ้โหยังอยู่ครับมีอาการครับหนึ่งประทายครับเนี่ยครับติดเกี่ยวครับยกขึ้นไปครับ ติดเกี่ยวเหมือนกันครับยกขึ้นไปครับนี่ครับโอ้โหครับคล่องตัวมากครับสนามหนึ่งประทายครับ กูบอกแล้ว แพ้ก็ไม่เสียดายเชื่อกูดิเอ้ยเกมไม่กินนี่มันง่ายอยู่แล้วล่ะมันเล่นเล่นง่าย แพ้ก็ไม่เสียดายเชื่อกู หมานบอน้อง ผมเพิ่งมาถึงสนามนะครับพี่ชยาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้แล้วก็ไลฟ์สดคู่คู่นี้เลยครับ หกต่อห้าครับ เสิร์ฟมาครับสายสูตรยังอยู่ครับเปิดหัวยกขึ้นไป โอ้โหเตะทัดเน็ตออกนะครับชัดเจนครับลูกนี้ครับทัดเน็ตออกเยอะครับลูกนี้ครับ สนามนี้สุดยอดพี่สิม สายสามชัดเจนครับสวัสดีโปรทูนด้วยนะครับโปรทูนสายสามนะครับ โอ้โหเปลี่ยนข้างนะครับหนึ่งประทายขึ้นนำอยู่สองแต้มนะครับเจ็ดต่อห้าครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อเอกมัย Channel นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจ็ดต่อห้าครับขึ้นนำอยู่สองแต้มครับหนึ่งประทายเสิร์ฟตัดยอดครับเปิด ยกขึ้นไปยกสวยครับลูกนี้ครับโอ้โหเกือบไม่ข้ามอีกครับเนี่ยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สวัสดีเพื่อนๆทางสปปลาวด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนทางเมียนมาด้วยนะครับมิงกะลาบานะครับ ห้าต่อเจ็ดครับตามหลังอยู่สองแต้มนะครับสำหรับทีมงานเตาปูนป๋าโย่งเตาปูนนะครับ เสิร์ฟมาครับโอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้หนึ่งบาทายแตกครับเนี่ยครับโอ้โหครับ ถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับป๋าโย่งเตาปูนนะครับ โจงอย่ากระดุกกระดุกกระดิกนะโจ โจ มึงอย่ากระดุกกระดิกมันสั่น ภาคดีครับแอดขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโปรโทนนะครับ หกต่อเจ็ดครับเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟมาครับหนึ่งบาทายมีอาการครับยกขึ้นไปโอ้ถือว่าลากเข้าหน้าเน็ตครับโอ้โหสุดยอดครับหนึ่งบาทายครับเนี่ยครับ โอ้ครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ หนึ่งบาทายครับลูกนี้ครับ สวัสดีครับพี่โปสวัสดี ไอ้ บ่าวคำสอนด้วยนะครับทีมงานอุรุพงศ์นะครับ โอ้โหครับ แต่ก็ลงเยอะครับชัดเจนครับลูกนี้ครับเนี่ยมีไลแมนครับชัดเจนไลแมน ไลแมนบอกว่าตะกร้อลงนะครับ สนามรามอินทรานะครับจัดเลยพี่พี่สิมนะครับ โปสิมนะครับ หกต่อเจ็ดครับ ป๋าโย่งเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟมาครับขวาอีกแล้วครับหนึ่งบาทายยังอยู่ครับยกขึ้นไปปาติด อุดติดเกี่ยวนะครับโอ้โหแต่เอาไม่อยู่นะครับขึ้นหลังคาไปเลยครับตรงนี้ครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ ใช่ครับหนึ่งสองหนึ่งคู่กันนะครับจับมือนะครับแต่ แต่หนึ่งบาทายอยู่ข้างนอกนะครับ เดินขานอกนะครับสำหรับหนึ่งไมยราบนะครับ เสิร์ฟไปครับป๋าโย่งเปิดครับ ยกขึ้นไปยกสวยครับลูกนี้ครับโอ้โหชัดเจนครับลูกนี้ครับแต่ก็ลงเยอะครับ หกต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟมาครับหนึ่งประทายยังอยู่ครับยกขึ้นไป ติดโอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟครับ เป็นช่วงกลางเกมแล้วนะครับ หนึ่งบาทายขึ้นนำอยู่แต้มหนึ่งนะครับเจ็ดต่อหกครับ เนี่ยครับ เจ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟไปทัดหัวเน็ตโอ้ป๋าโย่งยังอยู่ครับเปิดยกขึ้นมาครับ โอ้โหเนี่ยครับเตะซันแบ็กประคองข้ามมาโอ้โหครับ ฮะ เตะเตะทางเนี่ย หกต่อเจ็ดครับเสิร์ฟไปไหนครับป๋าโย่งครับ ขวาสุดอีกแล้วครับโอ้ยังอยู่ครับยกขึ้นไปหนึ่งประทายต้องเตะเนี่ยครับอาวุธหนักนะครับโอ้โหต้องใช้อาวุธหนักนะครับต่อสามหนึ่งถ้าปาดนี่มีโอกาสเกี่ยวสูงนะครับ บางทีก็ต้องเล่นอาวุธหนักนะครับ บังเหรอครับบังเนี่ยนะครับ บังมาแล้วนะครับ โอ้โหครับป๋าโย่งยกขึ้นมาครับ โอ้โหทำได้ดีครับแต่ผมยังไม่เห็นป๋าเตี้ยนะครับ แต่ผมเห็นบังสุรินมาแล้วนะครับ หกต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟมาครับโอ้หนึ่งบาทายเปิดยกขึ้นไปหน้าเนตครับเขียวนี่โอ้โหติดเกี่ยวปา ปาโยงครับนิดเดียวลูกนี้ครับ เจ็ดต่อหกครับเสิร์ฟตัดยอดครับโอ้ยังอยู่ครับ โอ้โหครับนี่ครับ ยังล็อกไว้ได้นะครับที่ หกต่อเจ็ดอยู่นะครับ หกต่อเจ็ดครับป๋าโย่งเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาครับสายสุดหนึ่งประทายยังอยู่ครับลากตะกร้อเข้าไปหน้านิดนี่ก็ทืบหายครับ สวัสดีพี่จิรศักดิ์ด้วยนะครับฝนตกบอเทศฝนไม่ตกนะครับสนามรามอินทราฝนไม่ตกครับตกไปแล้วก็หยุดไปแล้วนะครับ เอาติดเกี่ยวหนึ่งแล้วครับยกขึ้นไปครับ เนี่ยครับโอ้ นี่แหละครับโอ้โหครับความเก่านะของหนึ่งประทายครับเนี่ยครับ ทิ้งห่างไปสองไปสองแต้มแล้วนะครับ เป็นแปดต่อหกแล้วครับ แปดต่อหกครับ หนึ่งประทายเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟตัดยอดครับ เปิดครับต้องลากทำเองนะครับโอ้โหครับเนี่ยครับตะกร้อเล่นประมาทหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ โอ้โหน่าเสียดายมากๆครับลูกนี้ครับไม่น่าเล่นลูกสองครับ ตะกร้อให้เล่นสามครั้งแต่ชิงเล่นลูกสองนะครับ ทิ้งห่างไปสามแต้มแล้วนะครับโอ้โหครับ ใช่ใช่ครับ ขาใหญ่ขานอกอยู่กันครบนะครับสนามรามอินทราวันนี้นะครับ เก้าต่อหกครับ เสิร์ฟมาครับป๋าโย่งเปิดหัวครับยกขึ้นมายกสวยครับลูกนี้ครับเนี่ยครับ เป็นเสิร์ฟนะครับ หกต่อเก้าครับ เสิร์ฟมาครับป๋าโย่งหนึ่งประทายยังอยู่ครับยกขึ้นไปยกห่างนิดนึงครับโอ้แก้ไขได้ดีครับลูกนี้ทำได้ดีมากครับเนี่ยครับ เซียนหนึ่งบอกว่าจักรยานจักรยานสีแดงนะครับโอ้โห เก้าต่อหกครับเสิร์ฟไปเปิดหัวยกขึ้นมายกสวยครับลูกนี้ครับติดเกี่ยวหนึ่งประทายนะครับยกขึ้นไปลำเลียงหน้าเน็ตนี่ครับติดเกี่ยวป๋าโย่งครับเนี่ยป๋าโย่งขอยกเองเนี่ยครับ โอ้โหครับเตะไม่ข้ามมาลูกนี้ครับ หมดหรือเปล่าครับ เนี่ยหมดหรือเปล่าครับฝั่งตัวทำฝั่งโน้นนะครับเนี่ยครับ ถือว่าเป็นผู้สูงอายุเลยนะครับตัวทำฝั่งโน้นนะครับ ทั้งตัวทำตัวยกแล้วก็ แบ็คนะครับ ทีมงานเตาปูนนะครับ สู้ๆครับพี่ชาย เอฟ ซี หนึ่งบาทาย สิบต่อหกครับขึ้นนำทิ้งห่างเป็นสี่แต้มนะครับเสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางอีกแล้วครับโอ้โหมีปัญหานะครับ ช่องกลางนี่มีปัญหานะครับเนี่ยครับโอ้โหครับ ไม่มีใครเปิดเอานะตรงนี้ครับโอ้โห ทิ้งห่างเป็นห้าแต้มไปแล้วนะครับสิบเอ็ดต่อหกแล้วครับ คู่เอกใครครับ คู่เอกเป็นป๋าหมานกับพี่เสือแว่นนะครับเอาติดเกี่ยว โอ้โหครับ คู่เอกเป็นป๋าหมานกับ พี่เสือแว่นนะครับน่าจะเตะกันไปแล้วไม่แน่ใจนะครับแอดมินยังแอดมินเพิ่งมาถึงนะครับ แต่ก็ยังมีเตยนะครับเตยจับคู่กับโกมลนะครับถือว่าก็ยัง ถือว่าเป็นคู่เอกก็เลยก็ว่าได้นะครับเตยจับคู่กับกับโกมลครับ ปะทะต้นด้านดีนะครับเสิร์ฟมาครับตัดยอดครับโอ้ทำได้ดีมากครับลูกนี้ครับหนึ่งบาทายโอ้สดมากครับเนี่ยครับหนึ่งบาทายครับ สดจริงๆครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟไปไม่ข้ามครับลูกนี้ คู่นี้เกมสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟมาครับหนึ่งประทายยังอยู่ครับยกขึ้นไปครับ โอ้โหนี่ครับหนึ่งประทายสดจริงๆครับ คู่นี้ชิงเท่าไหร่ครับแอดไม่แน่ใจนะครับแอดมินไม่แน่ใจว่าชิงเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟไปเข้าช่องกลางป๋าโย่งยังอยู่ครับยกขึ้นมายกสวยครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ เตะหายครับลูกนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อเอกมัย Channel นะครับฝากเข้าไปกดติดตามและรับชมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเสิร์ฟมาครับหนึ่งประทายยังอยู่ครับหน้าเข้าไปหน้านี้เขียวนรกเนี่ยครับโอ้โหครับ ปาดหายครับโอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟครับ ยังนำห่างอยู่ห้าแต้มนะครับสำหรับหนึ่งประทายครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟไป เปิดหัวครับยกขึ้นมา โอ้โห แก้ไขได้ดีนะครับตรงนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ หกต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟมาครับหนึ่งประทายยังอยู่ครับยกขึ้นไปไอหัวโอ้โห เนี่ยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟตัดยอดครับโอ้ยังอยู่ครับยกขึ้นมายกสวยครับลงตีหัว โอ้โหครับตัดสินใจตีหัวออกครับชัดเจนครับลูกนี้ครับตะกร้อออกเยอะครับ ขึ้นแท่นไปเลยนะครับสำหรับหนึ่งประทายนะครับขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับ ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกครับแต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อหกเสิร์ฟไปครับเอ้าทำงาน โอ้โหครับลูกนี้ครับยังล็อกไว้อยู่ครับ หกต่อสิบสองครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟมาครับโอ้โหหลอกหน้าเท้าหนึ่งประทายไม่หลงครับยังอยู่ครับยกขึ้นไปเขียวติดอือหือติดนะเกี่ยวไม่อยู่ครับตรงนี้ครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่สองนะครับสิบสองต่อหกครับเสิร์ฟไปครับเปิดหัวครับยกขึ้นมา โอ้โหนิดเดียวกับติดเกี่ยวครับเปลี่ยนเซิร์ฟครับ หกต่อสิบสองครับเสิร์ฟมาครับหนึ่งประทายยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้โหครับแต่ก็เสียครับลูกนี้แล้วก็ทัดตัวนะครับชัดเจนครับ สวัสดีน้องออสนะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สิบสองต่อหกครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สามตัดยอดครับยังอยู่ครับยกขึ้นไปยกห่างครับโอ้โหครับยกห่างเนี่ยครับแต่ก็เกมนะครับ เป็นหนึ่งประทายชนะไปนะครับ สิบสามต่อหกนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เราจะปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ